สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องอยากจะไลฟ์จังเลยนะคะ YouTube ก็มีแพลตฟอร์มให้ไลฟ์แล้วนะคะ แล้วก็ Facebook ก็ไลฟ์ได้นะคะ TikTok ล่ะไลฟ์ได้ไหมนะคะ วันนี้ก็มาตอบคำถามนะคะว่า TikTok คุณก็สามารถไลฟ์ได้แต่มีข้อแม้ว่าคุณก็ต้องมี Subscribe ไม่ใช่ Subscribe อันนั้นมัน YouTube นี่นะนะคะ มี follower ต้อง 1,000 ก่อนนะคะ 1,000 up นะคะ 1,000 follower ขึ้นไปนั่นเองนะคะ ถึงจะไลฟ์บนแพลตฟอร์ม TikTok ได้นะคะ เพราะว่ากฎเพิ่งเปลี่ยนเมื่อ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ การไลฟ์ใน TikTok นะคะ เนี่ยกุมภาพันธ์ 2020 นะคะ การไลฟ์ TikTok นะคะ คุณต้องมียอด followers 1,000 คนนะคะ ถึงจะไลฟ์ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะไลฟ์ได้ แต่ว่าตอนนี้กฎมันเปลี่ยนนะคะ ก็รอก่อนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า ใครที่ยังมี follower ยังไม่ถึงนะคะ แล้วถามว่าถ้าเกินคนที่มี follower ถึงแล้ว แล้วก็ไลฟ์ดียังไงนะคะ การที่ตอนที่คุณไลฟ์แบบคุณก็สามารถที่จะ receive พวก gift พวกอะไรอย่างนี้ได้ด้วย พวกสติกเกอร์ พวก gift ที่คนที่เขาไปซื้อ coin มาแลกมาซื้อสติกเกอร์ แล้วก็มาให้คุณ พอคุณสะสมสติกเกอร์ไปได้เยอะๆแล้ว คุณสะสม coin อันนี้ไปได้เยอะๆแล้ว คุณก็สามารถที่จะไปแลกนะคะ เข้าไปที่ Diamond Program นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ cash out ได้นั่นเองนะคะ โอเค นี่คือเรื่องราวอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับ TikTok แล้ว Inside YouTube อยากจะเอามาบอกนะคะ มาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะ ไหนๆก็มันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะพูดคุยกันถึงเรื่องความรู้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ สำหรับคนที่ ครบ 1,000 sub 1,000 follow ก็จะสามารถไลฟ์ได้ มันจะเป็นปุ่มแดงๆ เดี๋ยวสไตล์จะเอารูปมาแปะไว้ให้ดูนะคะ เป็นปุ่มแดงๆ แล้วคลิก go live แบบนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะไลฟ์ได้เลยนะคะ โอเค แล้วมันก็สามารถที่จะมีฟิลเตอร์มีอะไรอย่างเงี้ยให้คุณได้เล่นด้วยนะคะ การไลฟ์ ก็ดีถ้าคุณ มียอด follower ที่ถึงแล้วนะคะ เพราะถ้าเกิดยังมีไม่ถึงก็ยังไม่ได้ก็เช่นเดียวกันนะคะ น่าจะเปลี่ยนแต่ของ YouTube แบบเปลี่ยนเมื่อ ที่ไลฟ์บนมือถือไม่ได้นะคะ ถ้าไลฟ์แพลตฟอร์ม YouTube เลยนะคะ ก็ไลฟ์ไม่ได้ถ้าไม่ถึง 1,000 คนติดตามหรือว่า Subscriber นะคะ แต่ว่าตอนนี้หลาย ๆ คนก็รู้แล้วว่าวิธียังไงถึงจะไลฟ์ได้นะคะ ก็คือการที่ใช้แพลตฟอร์มที่ 3 มาไลฟ์นะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครอยากรู้ว่าแพลตฟอร์มที่ 3 มีอะไรบ้าง มีแอปพลิเคชันอะไรนะคะ ก็ให้ลองเข้าไปดูได้นะคะ ในคลิปอื่นๆ เดี๋ยวสตาร์อาจจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วทุกคนก็จะตามเข้าไปดูได้ว่าการที่มี Subscriber ไม่ถึง 1,000 นะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ อยากไลฟ์ด้วยมือถือต้องใช้แพลตฟอร์มอะไรนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เนาะคำถามที่เราจะมาตอบก็หมดแล้วนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่อง TikTok หรือว่าเรื่อง YouTube นะคะ ก็ส่งคำถามเข้ามาที่ Inside YouTube ได้นะคะสไตล์ยินดีที่จะตอบแล้วก็ไปหาข้อมูลมาให้ข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ